ครัวคุณวีสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมีบ้านน็อคดาวน์ทรงโมเดิร์นนะคะมาฝากเพื่อนๆนะคะ ค่ะบ้านหลังนี้นะคะเป็นทรงโมเดิร์นนะคะ ความสูงของตัวบ้านนะคะก็จะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า เซนนะคะ ค่ะเดี๋ยวให้เพื่อนๆชมรอบๆตัวบ้านก่อนเลยนะคะ ค่ะเสาบ้านนะคะก็จะเป็นเสาหน้าหกนะคะ โครงสร้างนะคะก็จะเป็นไม้เต็งนะคะ ตัวเรือนบ้านก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งนะคะ ค่ะกระเบื้องหลังคานะคะ ก็จะมุงด้วยกระเบื้องหลังคาลอนคู่นะคะ ค่ะลักษณะการตีฝาบ้านนะคะ ก็จะตีแบบแนวตั้ง เข้าบางใบนะคะ ค่ะบ้านหลังนี้นะคะประกอบไปด้วยนะคะหนึ่งระเบียงขนาดสองเมตรห้าสิบคูณหกเมตรนะคะ แล้วก็มี ขนาดสองห้องนอนนะคะ ขนาดสามคูณสามเมตร ค่ะในลักษณะการวางลอดนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูบนบ้านกันนะคะ ค่ะบันไดทางขึ้นนะคะสามขั้นบันไดมีราวจับทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็ตรงราวก็จะฉลุ ลูกกรงนะคะ ขออภัยค่ะก็คือลูกกรงจะฉลุลวดลายอย่างสวยงามนะคะ ค่ะตรงนี้จะเป็นระเบียงหน้าบ้านนะคะ จะกว้างอยู่ที่สองเมตรห้าสิบคูณหกเมตรนะคะ ค่ะมีพนักพิง ยาวเลยนะคะ ค่ะตรงนี้ภายในห้องนอนนะคะ ก็จะกว้างอยู่ที่สามคูณสามเมตรนะคะ ค่ะหน้าต่างก็จะเป็นหน้าต่างวีโก้นะคะ ค่ะบ้านหลังนี้นะคะจะกุทั้งภายนอกและภายในนะคะ ลักษณะการตีฝ้าเพดานนะคะ จะตีแบบแนวเรียบนะคะ ค่ะแล้วก็มีประตูที่สามารถเปิดออกไปทางด้านหลังได้นะคะ ค่ะตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่สองนะคะ ก็จะกว้างอยู่ที่สามคูณสามเมตรเหมือนกัน ค่ะ ก็จะเหมือนกับอีกห้องหนึ่งนะคะ ลักษณะ การตีฝ้าเพดานนะคะ จะตีแบบแนวเรียบเหมือนกันนะคะ ค่ะซึ่งมีประตูที่สามารถเปิดออกไปทางด้านหลัง ซึ่งเพื่อนๆจะต่อเป็นห้องน้ำหรือว่าห้องครัวได้นะคะ ค่ะสรุปบ้านหลังนี้นะคะ มีหนึ่งระเบียง แล้วก็มีสองห้องนอนนะคะ ค่ะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะ อย่าลืมกดแชร์กดไลค์และกดติดตามให้กับครัวคุณวีด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ